สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับจะมารีวิวนะครับ บอกเทคนิคในการทำรถรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Camry ออสเตรเลียนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ลูกค้านะครับล็อกรีโมทด้วยรีโมทแล้วนะครับ พอจอดกินข้าวเสร็จปุ๊บปลดล็อกไม่ได้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตัวนี้เป็นถ่านอาร์ค รีโมทเกิดความเสียหายเนื่องจากอายุการใช้งานเกิน 10 ถึงเกือบ 20 ปีเลยทีเดียวสังเกตนะครับบุ๋มทั้งสองอันนะครับ ไฟไม่มาอะไรไม่มารถไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ช่างกุญแจเอชินมารีเซ็ตโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับสตาร์ทติดตัวนี้เป็นระบบ Security ล็อกด้วยรีโมทนะครับถ้ารีโมทไม่ปลดล็อกคุณไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ สังเกตของลูกค้าพังหมดนะครับนี่แกะมาได้เป็นชิ้นๆซึ่งเดิมทีมันจะแกะไม่ได้เป็น ถ่านอาร์คและก็ซีลติดกันพลาสติกนะครับตัวนี้เราจัดการให้เรียบร้อยเราจะมาทำการ test ระบบสตาร์ทนะครับ ตอนนี้เราตัดรีโมทออกไปแล้วนะครับ เราปลดล็อกเราจะสตาร์ทดูนะครับ ตัวนี้ล็อกด้วยรีโมทมันจะมีไฟ Security ที่หน้าจอนะครับแต่ตอนนี้เราไปแล้วเราจะบิดสตาร์ท เรียบร้อยนะครับ เสียงติดเครื่องแน่นมากครับคันนี้เก่าแต่ก็เจ๋งนะครับแต่ระบบไฟฟ้าค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการรีเซ็ตรีโมทใหม่ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับกุญแจรุ่นนี้นะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ 0955636282 นะครับช่างกุญแจเอชิน บริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็บริการนอกสถานที่เช่นเดียวกันนอก ข้างทางเลยนะครับเสร็จแล้วขอบคุณครับ